นี่ค่ะสะระแหน่เขียวงามใบใหญ่น่าทานมากๆค่ะ นี่ค่ะนำรสต้นกวักมรกตก็แตกยอดแตกกอได้ดีมากๆเลยค่ะโอ้กำลังสวยเลยนะคะ รสแตงกวาแตงกวาก็โตเร็วแป๊บเดียวออกดอกแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ แม่อ้อยจะพามาทำสูตรอาหารแบบเร่งด่วน พร้อมเสิร์ฟให้กับพืชผักของเราค่ะ สูตรนี้จะช่วยแก้ปัญหา พืชผักโตช้า แคะแกน ไม่เจริญเติบโต ใบเหลือง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราใช้อะไรบ้าง นี่ค่ะพระเอกของเรา นั่นก็คือขี้วัวแห้งนะคะเราใช้ประมาณครึ่งถังเล็กค่ะ วัตถุดิบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหัวเชื้อ อี เอ็ม ค่ะ เราเตรียมน้ำเปล่ามาประมาณห้าลิตรนะคะ เทขี้วัวแห้งทั้งหมดลงไปในถัง คนให้ขี้วัวละลายเข้ากับน้ำนะคะ แล้วก็บีบบีบตัวที่เป็นก้อนนะคะ ใส่หัวเชื้อ อี เอ็ม สองฝา คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามือกดกดกด เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝา พักทิ้งไว้หนึ่งคืน ครบหนึ่งคืนแล้วนะคะ นี่มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วนะคะเราก็จะคนๆ สีประมาณนี้ค่ะ สีออกน้ำตาลเข้มนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปใช้เราก็จะกรองเอาเศษออกนะคะ เพื่อไม่ให้เศษไปอุดที่หัวบัวรดนะคะ พอกรองเสร็จแล้วมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ อัตราส่วนในการใช้ เราใส่น้ำเปล่าสองลิตร ใส่น้ำหมักมูลวัวครึ่งแก้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเราก็จะไปรดพืชต้นใหญ่ ใส่น้ำเปล่าประมาณห้าลิตร แล้วก็จะใส่น้ำหมักมูลวัวหนึ่งแก้วลงไปเลยนะคะ แล้วไม่ต้องกรองก็ได้นะคะ แล้วก็จะนำไปราดรดที่โคนต้นของต้นไม้ได้เลย นำมารดพืชผักของเราได้เลยค่ะ นี่ค่ะสะระแหน่เขียวงามใบใหญ่น่าทานมากๆค่ะ นี่ค่ะนำมารดต้นกวักมรกตก็แตกยอดแตกกอได้ดีมากๆเลยค่ะโอ้กำลังสวยเลยนะคะ และมารดนี่ค่ะ ต้นรวยล้นฟ้านะคะ กำลังออกดอกสวยเลยนี่ค่ะ ใบก็งามงาม รดแตงกวาแตงกวาก็โตเร็วแป๊บเดียวออกดอกแล้วค่ะ นี่คือต้นเซี่ยงไฮ้ที่เราปลูกในยางรถยนต์ กำลังโตเลยค่ะ อี เอ็ม ช่วยปรับสภาพดิน เปลี่ยนสภาพความเป็นกรดด่างให้สมดุล เพิ่มประสิทธิภาพในการหมักการย่อยสลาย ทำให้เกิดสารอาหารเป็นปุ๋ย ป้องกันเชื้อโรคและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืช เมื่อนำน้ำหมักมูลวัวมารดพืชผัก พืชผักก็สามารถ นำธาตุอาหารที่สำคัญจากปุ๋ยมูลวัวไปใช้ได้ทันที ถือเป็นอาหารจานด่วนพร้อมเสิร์ฟ ที่จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี และยังช่วยแก้อาการใบเหลือง ทำให้พืชผักใบเขียวสดน่าทาน ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ